ขอความสุขความเจริญในธรรม จะบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยม ท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการธรรมะของทาง วัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยม อีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็ มีให้ญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟัง กันเป็นประจำ แต่ว่า2 วันที่ผ่านมานี้ ก็ไม่ได้ออกอากาศ แต่ว่าทางคลื่น FM 90.25 ก็ยัง ใช้ของเก่า ก็คือเวลา หลวงน้าส่งไป ทางคลื่น FM ก็จะ บันทึกเก็บก็ไว้ แล้วก็เอาของเก่าที่ หลวงน้าเคย บรรยายในอดีต เอามาเปิดให้ญาติโยมได้ฟัง แต่ญาติโยมที่ติดตามรายการเป็นประจำก็จะรู้ทันทีว่า อันนี้เป็นของเก่าที่เคยฟังแล้ว ไม่ใช่ของใหม่ ก็มีญาติโยมสอบถาม กันมาหลายต่อหลายท่าน ว่าหลวงน้าเป็นอะไรไม่ออกอากาศ แม้กระทั่งต่างจังหวัดมีมากโยม นะที่สอบถามมา ว่าทำไมถึงไม่ออกอากาศ โดยเฉพาะทางต่างจังหวัด นะต่างจังหวัด ที่ อย่างเช่นคลื่นรับ ที่รับ รายการของหลวงน้าที่ตำบลบ้านเกาะ นะ 105.25 นะ นี่ก็ เปิดเป็นประจำ แล้วก็ 99.25 สิงห์บุรี นะ 99.25 สิงห์บุรี นะอุตรดิตถ์สิงห์บุรีนะที่ แล้วก็คลื่นของอาจารย์ เกียงศักดิ์ตายลำยงนี่ 106.75 อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร นะ แล้วก็ 97.25 อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ถึงอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย แล้วก็ 107.50 ในตำบลสมอแข อำเภอเมืองพิษณุโลก นะต้องโมทนาสาธุนะที่ ติดตาม นะเปิดสัญญาณเสียง แห่งธรรมะของวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย นะ ต่อจากรายการของโยมพิวิทย์สวรรคโลก นะวัดสว่างอารมณ์ก็อยู่ที่สวรรคโลกเหมือนกันคุณโยม นอกจากจะฟังข่าว ของคนสวรรคโลกแล้ว ก็ยัง ฟังพระที่สวรรคโลก ได้บรรยายธรรมให้ญาติโยมได้ฟัง นะแถวต่างจังหวัดต่อจากคลื่นของโยมพิวิทย์ อีกหลายจังหวัดด้วยกันคุณโยมที่ฟังเป็นประจำ ก็ขออนุโมทนา นะกับญาติโยมด้วย และโดยเฉพาะญาติโยมที่ติดตามรายการธรรมะ นะพอเสียงเงียบไปนี่ญาติโยมก็ถาม โทรศัพท์มาถามกันมากมาย บางท่านที่มีไลน์ก็จะ ส่งไลน์มาถามว่าหลวงน้าไม่สบายหรือเปล่า เป็นอะไรถึงไม่ออกอากาศ บางท่านถึงก็ขับรถมาเลย นะต้องขออนุโมทนาบอกเอ๊ะหลวงน้าเป็นอะไรนะ บางท่านก็ถีบจักรยานมา ถามว่าหลวงน้าไม่สบายหรือเปล่า นะอย่างพี่พยนต์เนี่ยเห็นไหมโยม สาธุ นะอนุโมทามิ นะต้องขออนุโมทนาที่ญาติโยมเป็นห่วง นะท่านอาจารย์ ที่อยู่ฝั่งขโนนนะอาจารย์อนงค์ ก็ถามว่าเอ๊ะหลวงน้าเป็นอะไรไม่ได้ยินเสียง2 วันแล้วอย่างนั้น ก็ขออนุโมทนาคุณโยม ที่ ติดตามรายการธรรมะนี่บ่งบอกถึงจิตใจของญาติโยมที่ มีคุณธรรมอยู่ในจิตในใจมีธรรมะอยู่ในจิตในใจคุณโยม และโดยเฉพาะมีเมตตาอยู่ในจิตในใจ พอไม่ได้ยินเสียง เห็นพระท่านเล่าให้ฟังบอกไปบิณฑบาต บอกไม่ได้ยินเสียงหลวงน้าหลวงน้าเป็นอะไรหรือเปล่าถึงไม่พูดวันนี้อะไรอย่างนี้ ก็อาตมาต้องขออนุโมทนาขอบคุณ ญาติโยมที่เป็นห่วงมาณโอกาสนี้คุณโยม นะพอมีเสียง ทั้งเสียงที่โยมมา ทั้งเสียงที่มาทางไลน์ แล้วก็ทางคลื่น ต่างจังหวัด นะที่ส่งทางไลน์มา ที่ว่าเปิด รายการธรรมะของหลวงนาด้วย ก็ต้องขออนุโมทนาญาติโยมที่ช่วยกันเผยแพร่ธรรมะ ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเรื่องที่หลวงนาเอามาเล่าให้ญาติโยมฟัง ก็ส่วนใหญ่ ก็เอามาจากในพระไตรปิฎก จากครูบาอาจารย์ นะจากประสบการณ์ ที่เห็นอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ ทำให้มีกำลังใจคุณโยม จากไลน์ที่ถามกันมามากมาย จากญาติโยม ถามก็อีกมากมาย แล้วก็จากทางไลน์ ทางคลื่นสถานีต่างๆต่างจังหวัด นี่ทำให้ มี กำลังใจมีพละกำลัง ที่มานั่งจัดรายการได้ต่อคุณโยม นะก็โมทนาสาธุ กับญาติโยมด้วยนะโยมนะ เพราะว่าโยมที่ฟังเป็นประจำนั้นถือว่า โยมนั้นได้บุญได้กุศล ทุกวันคุณโยม <coughs> โดยที่ ไม่ต้องลงทุนเลยใช่ไหมโยม โยมฟังธรรมนี่ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง นะธรรมสวนามัยนี่บุญสำเร็จด้วยการฟังได้ฟังเทศน์ฟังธรรม คนสมัยก่อนนี่ ที่มีเทศที่ไหนนี่โอ้ยเขาไปฟังไปตามไปฟังกัน สมัยหลวงพ่อพระครูอุดมธรรมปฏิภาณนี่ หลวงพ่อลานนี่ แล้วมารุ่นหลังก็มีหลวงพ่อเน็ตหลวงพ่อเชียนหลวงพ่อเพน โอ้โยมฟังกันสมัยนั้นนี่ มือถือไม่มีนี่โยมฟังในมือถือกันไม่ได้ วิทยุก็ไม่มี นะพอรู้ปากต่อปากกันก็ไปฟังกัน แล้วก็เทศกันแบบสดๆไม่มีเครื่องเสียง นะสมัยนั้นก็เทศกันได้โยมฟังกันรู้เรื่อง เพราะว่าในขณะที่พระแสดงธรรมนั้น ไม่มีใครคุยไม่มีใครพูดกันตั้งใจฟังกันอย่างเดียว มันจะสังเกตได้ว่าคนสมัยก่อนฟังเทศน์และบรรลุธรรมได้ง่าย ในสมัยพระพุทธเจ้า แต่ว่า ก็มีนะโยมนะไม่ใช่ไม่มีในสมัยพระพุทธเจ้า ที่ ไม่ชอบพระพุทธเจ้า ยกตัวอย่างพระเจ้าสุปพุทธะ พระเจ้าสุปพุทธะเนี่ยไม่พอใจ พระพุทธเจ้าโกรธพระพุทธเจ้า แล้วก็ไปขวางทางพระพุทธเจ้า ในขณะที่พระพุทธเจ้า ออกบิณฑบาต พระเจ้าสุปพุทธะเนี่ยเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองเทวัตหะ แห่งแคว้นโกริยะคุณโยม มีพระมเหสีทรงพระนามว่า อมิตาเทวีแห่งเมืองกบิลพัส นะเป็นน้องสาวของ พระเจ้าสุโธทนะแคว้นสักกะ ทรงมีพระโอรส หนึ่งพระองค์พระธิดาหนึ่งพระองค์ องค์แรกนามว่าเจ้าชายเทวทัต องค์ที่สองมีนามว่านางยโสธราหรือว่าพิมพา ซึ่งเป็นพระมเหสี นะของเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาก็คือพระพุทธเจ้านะโยมนะ คราวนี้เมื่อครั้งทรงยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อพระเจ้าสุปพุทธะทราบว่า เทวทัตเนี่ย ถูกธรณีสูบ ลงมหาเวจีนรก ก็มีสำนึกในบาปบุญคุณโทษ กลับมีจิตใจที่ อาฆาตพยาบาทพระพุทธองค์ คือลูกชายของตัวเองเนี่ยถูกธรณีสาปไปแล้ว แทนที่จะสำนึกได้ว่าโอ้ลูกเราทำบาปหนักเนาะ แต่จะพูดก็คือไปทำบาปคิดร้าย กลั่นแกล้งพระพุทธเจ้าจนกระทั่งธรณีสูบ เป็นกรรมของลูกเราหนอแทนที่จะคิดอย่างนั้นกลับไม่คิด นะ เพราะว่า นอกจากจะคิด ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทำให้เทวทัตต้อง ถูกธรณีสูบเห็นไหมโยม ไม่ได้โทษลูกตัวเองเลย กับโทษพระพุทธเจ้า และอีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าก็ยังทำให้ เจ้าหญิงยโสธรา ธิดาของพระเจ้าสุปปพุทธะเนี่ยเป็นม่ายเนี่ยคิดอย่างนั้นเลยโยม หารู้ไหมว่า พระองค์นั้นทำเพื่อประโยชน์สุขของชาวโลก ไม่ใช่แค่ประโยชน์สุขภายในครอบครัวเท่านั้น พระเจ้าสุปปพุทธะก็จึงกลั่นแกล้งพระพุทธองค์ ด้วยการเกณฑ์อมาตย์ข้าราชบริพาร ไปนั่งเสพเมลัยขวางทางที่พระพุทธเจ้าจะออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ซึ่งทางนั้นมีเพียงทางเดียวเท่านั้น ที่พระพุทธองค์จะเสด็จดำเนินไปได้ เมื่อเสด็จดำเนินผ่านไม่ได้ เพราะพระเจ้าสุปปพุทธะกับบริวารขวางอยู่นั้น พระพุทธองค์ทรง เรียกว่าทรงอดพระกยาหารเสียหนึ่งวันโยม เลยไม่ได้ฉันอาหารหนึ่งวัน พระอานนท์จึงทูลถามว่าอยากทราบว่าโทษของพระเจ้าสุปปพุทธะ พระพุทธองค์ทรง ได้มี พุทธฎีกาตรัส นะตรัสกับพระอานนท์ เพราะพระอานนท์ถาม เห็นพระเจ้าแย้มพระสวนนี่จะต้องมีอะไรแน่นอนว่าอย่างนั้น นะ แล้วก็ คือ ก็เกิดความสงสัย นะก็ถาม พระพุทธเจ้า พระเจ้าก็บอกว่าดูก่อนอานนท์ หลังจากนี้ไปนับได้7 วัน พระเจ้าสุปปพุทธะจะลงอเวจีตามพระเทวทัตไป ก็คือจะถูกธรณีสูบนั่นเอง เมื่อบริวารของพระเจ้าสุปปพุทธะกลับไปถวายรายงาน พระเจ้าสุปปพุทธะก็มีจิตต้องการให้พุทธฎีกาของ พระองค์เนี่ย ไม่เป็นความจริง ก็จึงขึ้นไปอยู่ บนปราสาทชั้น7ตอนนึกว่าดูที่ ธรณีจะสูบเราได้อย่างไรอะ เราไปอยู่ถึงชั้น7เนี่ย ธรณีจะสูบให้มันรู้ไป คำทำนายของพระพุทธเจ้าครั้งนี้เนี่ย ไม่เป็นจริงแน่ ก็อย่างนั้น แต่ละชั้นก็จะมีนายทวาร ก็คือผู้รักษาประตูเนี่ย ป้องกัน เรียกว่ายัง แข็งขันเลยทีเดียว แล้วก็ทรงตรัสในทวารที่มี ร่างกายกำยำว่าในระหว่าง7 วันนี้ หากข้าพเจ้าลง มาแล้วก็ พวกเธอเนี่ยจะต้องขัดขวางเอาไว้ ถ้าใครไม่ขัดขวางเอาไว้ นะ คนนั้นจะมีโทษ ว่าอย่างนั้น ถึงแม้พวกเธอจะขัดขวางฉัน เธอจะไม่ได้รับโทษอะไรเลย โดยประกาศต่อหน้าอามาตย์ข้าราชบริพาร โยม พระบรมสานุวงศ์ นะ พระ บรมวงศานุวงศ์เนี่ย ได้ยินกันทั้งหมด เพื่อไม่ให้นายทวารทั้งหลายต้องโทษ จนกระทั่งถึงวันที่7โยม วันนั้นที่ปรากฏว่าม้าแก้วซึ่งเป็นม้าที่ เขาเรียกอะไรม้าศึกเนาะ ม้าตัวโปรด ที่พระเจ้าสุปปพุทธะ นะ โปรดปรานเป็นอย่างมาก เกิดอาละวาดกระทืบโลง เสียงดังมาก พระเจ้าสุปปพุทธะเกิดเป็นห่วงม้าโยม ด้วยอาการขาดสติจึงลงมา จากปราสาทชั้น7แต่ปรากฏว่านายทวารไม่ได้ขัดขวาง โดยคิดว่า ครบกำหนด7 วันแล้ว พอพระเจ้าสุปปพุทธะย่างพระบาทเหยียบแผ่นดิน ก็ถูกธรณีสูบ ไปสู่ มหาอเวจีนรก ตรงตามพุทธฎีกาที่ตรัสไว้แก่พระอานนท์ พระอานนท์ทราบข่าวก็จึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลเรื่องนี้ให้ทราบ พระพุทธเจ้าจริงๆแล้วถึงไม่ทูลให้ท่านทราบ แต่ท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าวิบากกรรมเนี่ย ของพระเจ้าสุปปพุทธะเป็นอย่างไร นี่ญาติโยมทั้งหลาย คนดี ทำความดีเนี่ยทำง่าย แต่ความชั่วนี่ทำยาก ถ้าเป็นคนดีนะโยมนะ ถ้าเป็นคนชั่ว ความชั่วเนี่ยจะทำง่าย แต่ความดีเนี่ยจะทำยาก โยมเข้าใจไหม คนดีเนี่ยถ้าจะทำดีเนี่ยทำง่ายง่ายโยม แต่ถ้าจะทำบาปทำกรรมทำชั่วอะไรนี่โอ้โหคิดแล้วคิดอีกโยมทำยากมาก นะทำไม่ได้ ว่างั้นเถอะ แต่คนชั่วเนี่ยกลับทำความชั่วได้ง่ายโยม สิ่งที่ชั่วๆเนี่ยโอ้ทำง่ายแท้ง่ายทักง่ายพิลึกพิลือ แต่พอจะทำดีขึ้นมาเนี่ยโยมเอ้ยทำยากแท้ นะทำไม่ได้ นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายบุญกรรมเนี่ย มีจริงนะโยมนะโยมอย่าไปนึกว่าไม่มี ที่ยังไม่ให้ผลก็เพราะว่าบุญเก่าของเราที่ทำมาเนี่ย มันยังมีอยู่ นะบุญนั้นก็ ยังให้ผลอยู่ก็เลยกรรมก็เลยตามไม่ทัน นะเพราะฉะนั้น เรื่องนี้นี่ญาติโยมทั้งหลายที่เอามา เล่าให้ญาติโยมได้ฟังกัน เพื่อที่จะได้เป็นข้อคิด ประดับสติปัญญา ให้ญาติโยมได้พิจารณาว่าโอ๋หนอ เนี่ยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นนั้น มันไม่ใช่เกิดขึ้นตาม สิ่งที่เรียกว่า ตามความคิดนะ กรรมเนี่ย หลวงพ่อ ท่านเคยพูดเขาไว้นะ หลวงพ่อสมเด็จ พุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านบอกว่ากรรมนั้นเนี่ยบันทึกจิตติดไปทุกภพชาติ แม้กายสลายไปแต่จิตยังเกิดดับ ดับเกิดจนกว่าจะถึงนิพพาน กรรมมีอยู่ในจิตนั้นยังคงอยู่ และจะส่งผลจนกว่ากรรมนั้นจะยุติลงเป็นอโหสิกรรม การชำระจิตใจให้ผ่องใส การสวดมนต์ เจริญสมาธิเจริญจิตภาวนา นะ หมั่นฟังเทศน์ฟังธรรมก็จะเกิดปัญญาขึ้นมา หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านบอกว่า กรรมเนี่ยเป็นของลึกลับ และก็มีอำนาจมาก ไม่มีผู้ใดที่จะหนีกฎแห่งกรรมได้เลยคุณโยม จำไว้นะโยมนะ เราทำผิดเนี่ย เราหนีกฎหมายได้ แต่ว่าเราหนีกฎแห่งกรรมไม่ได้โยม กฎแห่งกรรมในซื่อตรงเสมอ หนีไม่พ้นนะ เพราะฉะนั้นก็ แจ้งให้ ญาติโยมทั้งหลาย นะได้ทราบ เอาละวันนี้หมดเวลาแล้วก็ขอ อวยพรให้ญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่านที่เปิดเครื่องรับฟังอยู่ในขณะนี้ หรือว่าได้ยินได้ฟังเสียงอยู่ในขณะนี้ จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ จะได้มาด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติจงมีทั่วกันทุกคน ทุกท่านเทอญขอ เจริญพร